Hoka one one เป็นแบรนด์รองเท้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นความหนาของพื้นโฟมที่มากกว่ารองเท้ายี่ห้ออื่นในท้องตลาด แต่ยังคงมีน้ำหนักที่เบา รวมทั้งองศาของรองเท้าอันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Meta Rocket Geometry ที่ช่วยให้นักวิ่งครับวิ่งได้เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ซึ่งการันตีเรื่องคุณภาพและความสำเร็จด้วยรองเท้าวิ่งรุ่นดังอย่าง Carbon X Rincon Arahi Clifton Speedgoat และ Mafate นักวิ่งหลายท่านนะครับ คงสงสัยถึงจุดกำเนิดของแบรนด์นี้ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงจุดกำเนิดของแบรนด์นี้กัน จุดเริ่มต้นของ Hoka one one นะครับ คือชาวฝรั่งเศสสองคนซึ่งเป็นอดีตพนักงานและหัวหน้าฝ่ายออกแบบของรองเท้ายี่ห้อโซโลมอน นั่นก็คือนิโคลัสเมอร์มูดและชองลุกเดียส ซึ่งหลังจากออกจากโซโลมอน ทั้งสองได้มีความตั้งใจที่จะทำรองเท้าวิ่งเทรลที่เหมาะสมกับการพิชิตการแข่งขันในเวทีที่สุดโหดอย่างเทือกเขาแอลป์ เทือกเขาพิเรนีส และเทือกเขาโดโลไมต์ เขาทั้งสองนะครับไม่ได้มองเห็นว่ารองเท้าก็เปรียบเสมือนจักรยานเสือภูเขาหรือการเล่นสกีหิมะ ที่ตอนนั้นนะครับพัฒนาไปมากในเรื่องของขนาดที่ใหญ่ขึ้นเช่นล้อ ยี่สิบเก้า นิ้วที่มาแทนล้อ ยี่สิบหก นิ้วของจักรยานเสือภูเขา หรือจะเป็นสกีครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะเพื่อช่วยในการข้ามสิ่งกีดขวางได้ดีขึ้น ซึ่งพวกเขาต้องการให้รองเท้าวิ่งเทรลนะครับเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ด้วยความคิดสร้างสรรค์และไอเดียของทั้งสองนะครับในปี สองพันเก้า ทำให้พวกเขาครับต้องการที่จะให้รองเท้ามีโฟมที่หนาและนุ่ม ทั้งยังต้องการน้ำหนักที่มีความเบาครับ ซึ่งในขณะนั้นนะเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้ ทั้งคู่นะครับจึงตัดสินใจครับบินไปหานักเคมีที่โรงงานผลิตรองเท้าครับที่ประเทศจีน หลังจากออกแบบและทดลองด้วยวิธีทางเคมีต่างๆครับจนสุดท้ายพวกเขาได้พื้นรองเท้าที่ทำจาก อี วี เอ ที่มีความหนาถึง ยี่สิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งมีความหนากว่ารองเท้าวิ่งในสมัยนั้นถึง สิบเก้า มิลลิเมตร แต่ยังคงน้ำหนักที่เท่ากัน หลังจากนั้นนะครับพวกเขาได้ทำการเพิ่มองศาแบบ Rocket Geometry เข้าไปในพื้นรองเท้าครับ เพื่อให้การวิ่งนะวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างดียิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาครับในครั้งแรกที่ถูกเรียกว่า Hoka one one ซึ่งเป็นภาษาเมารีนะครับแปลว่าบินอยู่เหนือพื้นดิน จึงเป็นที่มาของคำโฆษณาของโฮกะที่ใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้อย่าง Time to Fly และสัญลักษณ์รูปนก ในปีเดียวกันนี้เองนะครับ ทั้งคู่นะครับได้ก่อตั้งและจดทะเบียนบริษัทณเมืองอาซี ประเทศฝรั่งเศส ในชื่อเดียวกันนั่นคือ Hoka one one หลังจากที่ทั้งคู่นะครับก่อตั้งบริษัทและได้เดินทางไปยังงานแสดงรองเท้าวิ่ง โดยสวมใส่รองเท้าวิ่งเทรลครับที่ทั้งคู่พัฒนาจนพร้อมที่จะวางจำหน่ายอย่าง Hoka one one Mafate ซึ่งเป็นรองเท้าแบบ maximalist ที่ดีที่สุดเท่าที่ทุกคนเคยเห็นในเวลานั้น ซึ่งในปีเดียวกันนั้นเองรองเท้าวิ่งแบบมินิมอลิสต์กำลังเป็นที่นิยมนะครับและครองส่วนแบ่งในตลาดอย่างมาก ผลลัพธ์จากการไปเปิดตัวในงานแสดงรองเท้าวิ่งนะฮะน่าประทับใจจนไปเตะตาของมาร์ค แพรเจสและจอห์นนี่ ฮาเบอร์สเตดผู้ก่อตั้งร้านขายรองเท้าวิ่งครับที่ใหญ่และมีสาขาทั่วอเมริกาอย่าง Boulder Running Company โดยทั้งคู่ครับสนใจในรองเท้าเทรลคู่นี้เป็นอย่างมาก จนถึงกับขนาดขอถอดรองเท้าครับจากเท้าของนิโคลัสเมอร์มูดและนำไปทดลองวิ่งเลยทีเดียว ซึ่งรองเท้าเทรลคู่นี้ครับไม่เหมือนกับรองเท้าที่พวกเขาเคยใส่มาก่อน มันทั้งนุ่มและยังมีน้ำหนักที่เบา ซึ่งเป็นแนวคิดที่ใหม่อย่างแท้จริงณเวลานั้น ความเป็นไปได้ของการรวมกันระหว่างความนุ่มและน้ำหนักเบาครับจะเป็นการปฏิวัติวงการวิ่งครับอย่างแท้จริง ครอบครัวฮอเบอร์สเตดถึงกับต้องมานั่งคุยกันถึงรองเท้าวิ่งเทรลของทาง Hoka เพราะพวกเขานะครับตระหนักถึงคุณค่าและนวัตกรรมใหม่ ซึ่งพวกเขาครับเรียกนิโคลัสเมอร์มูดมาปรึกษาและเสนอที่จะช่วยให้รองเท้าวิ่งของทาง Hoka ครับได้วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา โดยนำมาวางจำหน่ายล็อตแรกในจำนวนที่มีเยอะมาก เพื่อให้ลูกค้าเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้ทำตลาดแบบเล่นๆ ในปี สองพันสิบ นะพนักงานในร้าน Boulder Running Company ได้ทดลองใส่รองเท้าวิ่งเทรลของทาง Hoka ซึ่งเขาพอใจฮะและชื่นชอบมันเป็นอย่างมาก พนักงานในร้านนะครับเริ่มพูดถึงความสุดยอดของรองเท้าคู่นี้ครับทำให้ข่าวการวางจำหน่ายของรองเท้า Hoka ครับแพร่กระจายในกลุ่มนักวิ่ง และกระตุ้นนะครับทำให้พวกนักวิ่งนะอยากที่จะลองสวมใส่มันดูสักครั้ง ข้อพิสูจน์ของรองเท้าครับว่าคู่นั้นดีหรือไม่ครับว่าได้จากปากคำพูดปากต่อปากของนักวิ่ง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของ Hoka One One จากการเริ่มต้นของรองเท้าเทรลนะครับ ทาง Hoka One One ได้มองเห็นถึงโอกาสและต้องการที่จะขยับไปทำรองเท้าวิ่งทางเรียบครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยเทคโนโลยีที่เขามีครับทำให้ Hoka ครับได้เปิดตัวรองเท้าถนนรุ่นแรก นั่นคือ Hoka Bondi ที่มีพื้นฐานมาจาก Hoka Mafate แต่ปรับเปลี่ยนดอกยางให้มีความเหมาะสมต่อความต้องการของนักวิ่งบนทางเรียบมากยิ่งขึ้น และแล้ว Hoka Bondi ครับก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม มันขายหมดจากร้านและในเว็บไซต์ออนไลน์อย่างรวดเร็วครับทำให้ Boulder Running Company มีรายได้จากการขายรองเท้า Hoka ทั่วโลกถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Hoka One One ครับมีเทคโนโลยีที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆอย่างมากครับ เริ่มจาก Cushion Midsole ครับ พื้นชั้นกลางครับที่มีความหนานุ่มครับเหมือนเหยียบอยู่บนมัชเมลโล่ที่มีความนุ่มเด้งแน่น แต่มีน้ำหนักที่มีความเบาครับ จึงสามารถรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับทำให้นักวิ่งครับสามารถวิ่งไปได้ไกลขึ้น ขาไม่ล้านอกเหนือจากนี้ครับยังใช้หลักฟิสิกส์เดียวกับล้อของจักรยานที่เรียกว่าองศารองเท้าแบบ Meta Rocker Geometry ที่จะขับเคลื่อนอย่างเป็นธรรมชาติและมีประสิทธิภาพครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีดีไซน์ของขอบพื้นรองเท้า ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Active Foot Frame เหมือนกับเบาะรถแข่งครับ นักวิ่งจึงจะรู้สึกมีความเสถียรฮะและยัง support เท้าอีก นอกจากนี้ครับยังมีพื้นชั้นกลางแบบ J-frame ครับที่เหมาะสำหรับคนที่มีเท้ารูปร่างแบนครับหรือเทคโนโลยีโปรไฟล์ครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับที่จะเรียกพื้นชั้นกลางครับที่มีความหนาแน่นต่างกัน โดยบริเวณส้นเท้าจะมีความหนาแน่นของโฟมที่ต่ำครับทำให้มีความนุ่มที่มาก ซึ่งเหมาะกับการรับแรงกระแทกและบริเวณปลายเท้าครับที่มีความหนาแน่นที่สูงมากเพื่อใช้ในการส่งแรงออกตัว จากความสำเร็จอย่างล้นหลามของแบรนด์ Hoka One One ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสิบสาม บริษัท Deckers Outdoor Corporation ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการออกแบบรองเท้าและเป็นผู้จัดจำหน่ายรองเท้ากว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก รวมทั้งยังมีแบรนด์ในเครืออย่าง ยู จี จี Teva และ Sanuk ได้เข้าซื้อแบรนด์ Hoka One One ครับหลังจากได้ร่วมลงทุนในปีก่อนหน้านี้ โดยทาง ซี อี โอ ของ Deckers อย่าง Angel Martinez ผู้ซึ่งเชื่อมั่นในแนวคิดและนวัตกรรมของทาง Hoka ครับ ไม่แพ้ผู้ก่อตั้งอย่างนิโคลัส เมอร์มูดและชองลุกเดีย โดยตอนนี้ครับนวัตกรรมของรองเท้า Hoka One One ได้ถูกนำไปใช้แล้วในรองเท้าบางรุ่นของแบรนด์ ยู จี จี และในปัจจุบันนะครับ Hoka One One ก็ได้ทำรายได้ให้กับทางบริษัทของ Deckers Outdoor Corporation ถึง เก้าสิบสามจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราวประมาณ สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว หากเพื่อนๆนะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างล่างเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ